พาชมบรรยากาศหิมะตกเมื่อคืน ออกมาหายามบ่วงครับ บ่เข้า มันหนาววะ เบิ่งร่องรอยมันมาเมื่อคืนนี่ หิมะลง นี่ครับ ขี้มัน ขี้มันสิเป็นลักษณะนี้ ขี้เมื่อคืนนี่โดนนี่นะ นี่ขี้ฟานนะ ขี้ฟานนี่เป็นซี้อะ ขี้กองไว้ทั่วทีป นี่ ใหม่ๆ เลยนี่ ขี้เมื่อคืนนี่ นี่ ยังบ่ทันได้แห้งอยู่ มันสิขี้กองๆ กองไว้ล่ะ มาหากินหญ้าอ่อน นี่ลักษณะขี้ฟาน ขี้เก้งนะครับ เก้งบ้านเฮา ขี้เก้งนี่แหละ อยู่ใกล้ๆ เฮือนนี่แหละ มาหากินอยู่นำหลุมศพนี่ หลุมผีหลอก ขี้กองไว้ทั่วทีปทั่วแดน ใหม่ๆ อยู่ นี่ ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้ ขี้ คือยาลูกกลอน <laughs> มันบ่เหม็นครับ มันกินแต่ใบไม้ตั๊ว กินใบไม้ กินยอดนั่นยอดนี้ มันบ่เหม็นคือขี้หมูขี้นก บ่กินของสกปรกดอก มาใส่บ่วงไว้เด้อ มันบ่เข้า รอลุ้นมื้ออื่น มื้อแลง ใส่ไว้เรื่อยครับ 3 มื้อ 4 มื้อมันก็วนมา บรรยากาศ 2 โมงเข้า แบบนี้แหละบรรยากาศ